คำเตือน คำเตือน เนื้อหาในคลิปมีถ้อยคำหยาบคาย เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีวิจารณญาณในการรับชม รับฟัง ใครที่ไม่มีหรือไม่ชอบก็ไม่ต้องเปิดดู เข้าใจปะสัตว์
สวัสดีครับผมรายการกูจะเล่นอะไร อี พี หนึ่งครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกัน Bloody Roar ไง Bloody Roar เคยเล่นไหม Bloody Roar
ยังเลย
มึงเคยยัง
ยังเลยมองหน้าจอแล้วบอกว่ายังเลย
ถามจริง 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 เมื่อกี้ก็ซ้อมกันอยู่นะโอ้โห
ใช่ฮะแล้วกูมองหน้าจออะ
โอ้โห เออครั้งนี้ก็จะมาเล่นกันล้ำลึกเพราะตอนเด็กๆก็เติบโตมากับเกมนี้เล่นกันกี่คนสี่นะรวมตากล้องด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกัน คู่แรกเจอกับพี่โอนนะฮะพี่โอนเลือกตัวเลย มึงเอาหมาป่าเลยเหรออ่ากูต้องจบด้วยมึงจบกับมึงละไม่ได้ อืมเดี๋ยวดูนะว่าใครจะชนะเคี้ยวไก่อ่ะเคี้ยวไก่อ่ะ
ไก่
ฮะ เคี้ยวไก่เคี้ยวไก่
เนาะ
โอ้ยเล่นก่อนแล้วนะ ไม่พูดเยอะ ซ้ำด้วย
อือหือ
ซ้ำอีกทีหนึ่ง กลัวไปดิปะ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  ไม่ต้องกลัวมี <laughs> จะแปลงร่างเหรอแปลงร่างไม่ได้ ไม่ต้องรู้
ตายตายตาย
หนึ่งเกม หนึ่งเกมไปแล้ว มาสามเกมนะเราแข่งกันสามเกมนะ
Gato the lion, Sheena the leopard.
อ่า ทำยังไงก็ได้ให้ชนะหมดสามคนนะหัว เฮ้เฮ้เฮ้ กาโด เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงแปลงร่างใส่กูอีกแล้ว เอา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  เอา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 แพ้แล้วล่ะดูจังหวะละ เฮ้ย ดอปคิกกระโดดถีบขาคู่รู้จักเปล่า เหยียบซ้ำหนีเหี้ย แปลงร่างใส่หน้าเลย อืม อืมเหยียบไม่โดน
โดนเรียบร้อย เจอหมูอ่ะ สู้ไม่ได้เลยสัส
Easy ก็ชนะแล้วนี่สองในสามอ่ะ
สองหนึ่งแล้ว
เออ
ไอ้สองศูนย์แล้ว
สองศูนย์ไปเลยไปแล้ว
ไม่ได้
เอาอะณขณะนี้ ปีศาจสองตัวกำลังได้สู้กัน ไอ้ไว้เลือกตัวอะไรอ่ะ เอายักษ์หน้า หมาป่าแล้วหนึ่งตัวกับด้วงเหรอ
กาโด
เอ้ย สิงโตกับ
เจอกูแน่
ไวมึงเล่นตัวอะไร
ตัวไหนวะ
กูตัวไหนวะ
โอ้โหตายแล้ว
ทำมัน
เอาแล้วเอาแล้วคู่นี้สองสองในสามเกมนะคืออันนี้คือจบแล้วคือหนึ่งเกมนะ
นี่แทงหน้า
ไป
ติดรั้วติดรั้ว
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยรู้สึกว่าดวงดวงสู้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยเอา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 เฮ้ยเอาเอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยับ
นี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาแล้วโอเคกูบอกเลยนะถ้าคอมโบไอสิงโตกาโดอ่ะทีเดียวแบบหายไปหมดเลยนะเว้ย หมดหลอดเลยโคตรแรงไอ้สัตว์ ดูดีๆได้นะ เห็นเลือดนะ เฮ้ยทำไมพวกมึงเล่นนิ่งกันจังเลยวะไม่มีไม่มีไอ้นี่เลยเหรอ
ใครโดนไปแล้ว
ทีนึงเรียบร้อย
หนึ่งศูนย์
หนึ่งเกมนะครับพี่วายนำอ่าพี่คิมจะตีโต้ได้ไหม ไอ้อ้นปืนอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ นู่นอยู่นู่น
ได้เย็ดเคชลองเดอะไทเกอร์บาคูริวเดอะเดอะอะไรไม่รู้
อ๋อไม่ใช่บังกะโลอ่ะ
บังบังกะโลใบใบพักไอ้สัส ใครวะใครเล่นตุ่นวะ เย็ดเคยิงเลยเติมก็สมาธิเลยไอ้สัสเฮ้ยเราไหลแน่
สมาธิ
โป๊ะปะโป๊ะปะ แปลงร่างเฮ้ยพวกมึงไม่แปลงมึงพวกมึงไม่ใช้อันติกันเลยเหรอวะ
เออ
เย็ดเค
ไอ้สัตว์
เอาว่ะทีมมึงจะแพ้ไวไม่ได้นะเว้ยกูไม่อยากเจอไวนะไอ้เหี้ย
มันโหด มันโหด มันโหดแล้ว
อ่ะรอบสุดท้ายแล้วนะเฮ้ยไวมันนิ่งยังวะ
สมาธิอ่ะ
มึงจริงจังเหรอ ไม่อยากแพ้ แน่เลย อย่าลืมนะว่า
เดี๋ยวข้างนอก
ติดที่นี่ลงมา
มึงจะสักอะไรวะมึงผู้หญิง
อุ้ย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  เหี้ยชุดเดียวหายเลยสัตว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะมีจับว่ะเย้เย้แม่งเล่นสายจับว่ะ เฮ้ยเฮ้ยถีบ
เข้ามุมเล่นเข้ามุม
ว่ะ เอ้ยเอ้ย เอาเอาตายละโดนอีกทีนึงอ่ะอันติอันตินี้จบเลยอ่ะกูบอกให้ถ้ากด แอล หนึ่ง นะเนี่ยไม่ว่าใครก็ตายกูบอกเลยถ้ากด แอล หนึ่ง ได้นะ ตึ้มทีเดียวหายไม่ไม่กดกันเลยอ่ะ
ตุ้ม
พยักหน้าพยักหน้า
เรียบร้อยเรียบร้อยกูต้องเจอกับพี่ไวใช่ไหมอ่า ตะกี้มึงเล่นตัวอะไรวะ
ทำไม่ได้ละ
เฮ้ย ถือว่าเอาแบบแฟร์ๆไปเลยดีกว่ารอบหนึ่ง
เสร็จกูแน่
กาโด
เสร็จกูแน่
เจอกูแน่แบบเจอกูแน่ กาโด ฮะ เอาแม่ไปคนละที
มีคนละแยบคนละแยบ นี่ไงโดน
อืม
นี่ไงเตะหน้าเตะเตะหน้า
โหตาย
โอ้
คู่นี้แม่งเดือดว่ะ
ยิงจังไอ้เหี้ย
ดูสิดูสิ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยจะตัดขากูอย่างเดียวเลยตีไงตัดดอยสัตว์
คือหน้าตา
อันไหนหลอกเขาเรียกล้อหลอก
นี่ไงต่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว
ผู้ชิงผู้ชิง
โอ้ยกดก่อนไอ้เหี้ยไม่งั้นนะ อืม เฮ้ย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 เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
สายเตะตัดขา
สวยอ่ะ
อืมหนึ่งเกมหนึ่งเกมเองแค่หนึ่งเกม
ใส่กูแน่
เหมือนเดิมมา ไกลไว้ไม่ต้องเล่นแบบเหมือนตัวเลย
อย่า
ให้มันรู้ไปเลย ตึงจัด <laughs> ตึงจัด
ใส่คุณไปไป
เออ
กูไม่เอา
ใกล้ละ กูซัดก่อนเลยซัดจังหวะนี้ โอ้โหเขาตัดล่างกูอย่างเดียวเลยอ่ะ
แน่แน่
กูขอก่อนกูขอก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ โอ้โหเอ้ยเหี้ย จังหวะไว ไม่ตายอีกไอ้สัตว์ โอ้โห
ดูก่อนดูก่อนของจริง
ก็แน่กันอย่างเดียวเลย
เอ้ยไม่ตายด้วย
โอ้โหไอ้ที่มันแปลงร่างอะมันเลยไม่ตายไอ้สัตว์ เอาแล้วแมตช์สุดท้าย โคตรตึงเลยเอาตัวอะไร
แบบว่า
ลองไหมลองเลยลองกันลอง
ไม่ลองอะไรงั้นนะ
อ่ะมาดิมาดิกูลองก็ได้ตาสุดท้ายคือแบบ จบกันเลยคือใครชนะเกมนี้คือ Man of the Match เลยนะ ตื่นเต้นกูก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใส่กูแน่
เสร็จกูแน่นี่ดูชุดด้วย
เย็ด
เฮ้ยเฮ้ยถอยอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอากูอย่างเดียวแล้ว เอา
นี่ไงดีหลังม้าดีกะโหลก
อุ้ยมึงดูมันเตะกูดิ โอ้แน่ ก็เดี๋ยวเบรกก่อนไอ้สัส ขอซ้ำก่อนอุ้ยไม่โดน อืมปล่อยก่อน
นี่ไง
โอ้โหอะไรวะยาเก้แรงจัด เนี่ยแม่งโคตรแรงเลยเฮีย
เบรกเบรก
โอ้มันต่อยกูได้ทุกดอกเลย อือกูขอหน่อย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 ไปได้
โอ้ยรัวรัว
กูขอหน่อย โอ้แม่งหนีสัตว์เอ้ยโอ้โห
ลากความเพลง
อืมมาเดมาเด อย่าตึงจัด แล้วกูตัดขาชนะเลยละ กูชนะ
อ้าวอ้าว
ดีใจขนาดนั้น โดนนั่ง
ว่ามึงชนะแน่
อ๋อนั่งนี่ดิ
Yuriko the Hat.
เอาแป้งมา
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ ไวมันจะโดนล้มปะเนี่ย
โอ้โห
มึงตัวไหนเนี่ยอ้น
นี่ผู้หญิงไง
อ๋อเหรอ โถ่เอ้ยกูว่านึกว่ามึง ยูโกหมาป่า เอาว่ะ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 โอ้ยโดนคิก
โอ้โห
ตายเลยค่ะ หนึ่งแล้ว
เอาเพื่อนแล้วแต่
The wolf, Gato the lion.
โอเค
Get ready.
เห็นอ้นป่าวะน่ะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอ็กตัวมึงอ่ะ
อื้อหือ
เฮ้ยอยากจะใช้อันติจบเลยเนี่ย โหแล้วตัวไวโคตรแรงอ่ะกาโดอ่ะ
อื้อหือเรียบร้อยแล้วกู
ทีแรกกด
อื้อหือ
มันมีมันมีเทคนิคต้องถูกยิงเลยอันติจบเลยอ่ะ
ตายเลย
เฮ้ยต่อต่อให้อ้นไหมแบบว่าเนี่ยสองสองชนะเลยป่ะถ้าสมมติว่าอ้นมันชนะอีกแมตช์หนึ่งก็ให้มันชนะไปเลย
จะโกงไปไหน
คือคือมึงกันยังไงมึงก็โดนเนี่ย
เอาปืนมายิงกูเลยดีกว่า
เฮ้ยมึงอาจจะชนะไงสามเลยไงแบบอ้นมันไก่ไงอ้นมันไก่สนามอ่ะ
เอาพูดเองเหรอ มันมันไม่อาจอ่ะ
มันแบบมันกุ๊กกู้อ่ะอ้นอ่ะ
Get ready. Fight!
ไวเขาวงนอกด้วย เขาเรียกว่านักมวยวงนอก นี่เห็นป่ะเห็นแล้วโคตรแรงอ่ะแต่มึงถ้ามึงใช้ท่าที่มันฟิงฟิงได้มันจะแรงมาก
แค่หมัดเดียว
เห็นไหมเห็นไหม ไวมึงโดนนะถ้ามึงแพ้อ่ะ ถือว่า เอาว่ะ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  เดี๋ยวใครไม่เดินมองเลย โอ้ เอาเอาเอาใครวะน่ะ ยี่เฮ้ยไวไหมทีเดียวจบเลยนะอ้น สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม x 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 x x สี่เหลี่ยม x สี่เหลี่ยมเจ้ากูสี่เหลี่ยม x สี่เหลี่ยม x วิ่งเข้าไปสี่เหลี่ยมมึงโดนทีเดียวตายนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะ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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ยไออ้อน
ตายตายตายอ่อนให้ไงไม่อยากไอ้นี่
จบแล้ว
ไม่อยากชนะเด็กเนี่ยร้องไห้
โอ้โห อะไรวะ
โอ้อ่อน
ทำไมมึงกุ๊กกูยังวะ
อ่อน อ่อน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 
อ่ะจบไปแล้วสำหรับวันนี้ก็อาจจะมีอีกหลายๆเกมให้ออกมาให้ดูกันอีกก็เป็นเกมราวๆนี้แหละในเกมเพย์หนึ่งยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กด sub ด้วยแล้วกันนะกับช่องใหม่สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห เรายิงเลยอ่ะโอ้โห